สารคดีซึ่งเป็นความร่วมมือกันนะคะระหว่างสถานีประชาชนไทย พี บี เอส ของเรามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนเพื่อสุขภาพนะฮะสสสนำเสนอสารคดีเพื่อคนพิการนะฮะในเรื่องของหูนะฮะไม่ได้ยินเสียงแล้วก็พูดไม่ได้นะคะโดยมีผู้พิธีกรของเราผู้ดำเนินรายการนะฮะน้องวัชรินทร์ชาลีจะนำเสนอวันนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องของแบคทีเรียกินเนื้อคนนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะรายการสถานีประชาชนทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเปิดตากับเชื้อแบคทีเรีย ที่สามารถฆ่าชีวิตคนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วัน จากข่าวการเสียชีวิตของชายคนหนึ่ง จากการจับปลาแล้วถูกเงี่ยงปลาตำแล้วเสียชีวิตภายใน สอง วัน แม่บ้านและประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่าโรคนี้เกิดจากการถูกเงี่ยงปลาตำและก้างปลาตำอาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยพร้อมกับการตอบคำถามกับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคสวัสดีครับ จากข่าวการเสียชีวิตของชายคนหนึ่ง ที่ถูกเงี่ยงปลาตำแล้วเสียชีวิต เป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ
ครับ อันนั้นเป็นข่าวที่เป็นจริงนะครับ
แล้วเชื้อแบคทีเรียที่มากับปลาคือเชื้ออะไรครับ สามารถติดมากับปลาชนิดไหนได้บ้างครับ
อันนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าตามศัพท์วิทยาศาสตร์ก็จะเรียกว่าเชื้อแอโรโมแนสนะครับ ซึ่งเชื้อนี้เนี่ยเป็นเชื้อที่พบได้ทั่วๆไปในสิ่งแวดล้อมครับ ก็จะมีอยู่หลายประเภทของปลานะครับ ถ้าพูดไปแล้วก็คงได้เชื้อได้หมด ทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาทะเล เพียงแต่การรับเชื้อของมันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือมันจะติดเชื้อแล้วมันก็จะป่วยเป็นโรคคล้ายๆในคนนะครับ อันที่สองคือว่าเชื้อมันจะปนเปื้อนอยู่ตามตัวปลานะครับ อย่างเช่นครีบปลาเงี้ยงปลาหรือแม้แต่กระดูกปลาก็จะมีการติดเชื้อปนเปื้อนอยู่ได้ครับ
หากเราไปจับปลาแล้วถูกเงี่ยงปลาตำหรือก้างปลาตำจะต้องทำอย่างไรครับ
ประการแรกก็คือว่าผิวหนังเราเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญเป็นอวัยวะสำคัญในการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีบาดแผลเชื้อต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายนะครับ ถ้าถ้าคนไทยจะคุ้นเคยดี เวลามีบาดแผลอะไรจะไปพบหมอ ก็จะขอหมอฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักในการป้องกันนะครับ ไอเชื้อแอโรโมแนสจะเหมือนกัน เพียงแต่ลักษณะของเชื้อแอโรโมแนสตัวนี้เนี่ยมันไม่มีวัคซีนป้องกัน เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเบื้องต้นก็คือหนึ่งการทำความสะอาดบาดแผล นะครับสองก็คืออย่าให้แผลปนเปื้อนสิ่งสกปรกนะครับแต่ถ้าอะไรเมื่อตามมีไข้หรือว่าปวดแผลมากอันนั้นอาจจะต้องให้ยาปฏิชีวนะในการฆ่าเชื้อโดยที่สำคัญก็คือในคนที่มีความเสี่ยงสูง ที่ร่างกายภูมิต้านทานไม่ดีอย่างเช่นเป็นเบาหวานหรือเป็นมะเร็งกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่เชื้อจะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ทำให้เกิดอาการได้อย่างรวดเร็วนะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่าเชื้อนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีสารพิษนะครับเพราะฉะนั้นมันจะชอบย่อยสลายพวกกล้ามเนื้อใหญ่ๆมันถ้าเกิดมี บาดแผลหรือกระทบที่กล้ามเนื้อใหญ่ๆเช่นที่แขนที่ขาบางครั้งก็ทำให้เชื้อมันจะลุกลามไปอย่างรวดเร็วตรงนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะสำคัญก็คือจะมีไข้สูงมากนะครับแล้วก็จะมีการเจ็บปวดบริเวณกล้ามเนื้อนั้นมากตรงนี้เป็นอาการสำคัญเพราะว่าถ้าไม่รักษาเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
อยากให้คุณหมอช่วยฝากเตือนประชาชนแม่บ้านหรือแม่ค้า ที่ต้องสัมผัสกับตัวปลา ช่วยแนะนำด้วยครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญคนจะถามกันเยอะว่าโรคนี้ติดกันได้ไหมไหมนะครับโดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายปลาเนี่ยเขาจะถามว่าเขาต้องจับปลาตลอดเนี่ยเขาจะเสี่ยงต่อการติดโรคนี้ไหมก็คงเรียนว่าหนึ่งโรคนี้ไม่ติดกันง่ายนะครับแต่อย่างที่สองก็คืออย่าประมาทนะครับถ้าเกิดสามารถหาอุปกรณ์ในการป้องกันอย่างเช่นถุงมือเวลาไปจับสัตว์น้ำก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นประการที่สองก็คือถ้าเกิดเงี้ยงปลาหรืออะไรตำเกิดบาดแผลก็คงต้องดูแลรักษาทำบาดแผลให้ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีไข้สูงหรือปวดมากก็คงต้องรีบไปพบคุณหมอเพื่อให้การดูแลรักษาวินิจฉัยต่อไป
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มาแนะนำให้ความรู้ ผมหวังว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการเปิดตาคงได้ประโยชน์ไม่น้อยในวันนี้ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมหลายคนที่ดูข่าว หรือที่ได้ดูผมสัมภาษณ์ไปแล้วนั้นอย่าเพิ่งตกใจนะครับ หากถูกเงี้ยงปลาขี้ปลาหรือก้างปลาตำ ให้รีบล้างด้วยน้ำสะอาดและไปพบแพทย์ทันที และที่สำคัญเราต้องเล่าอาการให้แพทย์ฟังอย่างละเอียดด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใด ที่มีเรื่องราวเตือนภัยใหม่ๆสามารถส่งคำแนะนำของท่านมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส หรือทาง Facebook ไทยเดฟทีวี สำหรับวันนี้ผมและทีมงานเปิดตาต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ